สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โออยู่ที่พรมนาซินเพล็กซ์มาชมภาพยนตร์เรื่อง Bridget Jones Mad About the Boy หรือชื่อภาษาไทยว่าหลงหนุ่มหนักมากนะครับ เรื่องนี้ที่จริงแล้วได้รับคำเชิญจาก ยู ไอ พี ให้ไปดูรอบสื่อมวลชนที่พารากอนซีนีเพล็กซ์แต่พี่โอติดภารกิจก็เลยไม่ได้ไป แล้วรู้สึกเสียดายเมื่อได้มาชมรอบจริงนี่แหละ หนังเข้าฉายจริงตั้งแต่วันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ เข้าพร้อมกับเรื่องนี้คือกัปตันอเมริกาเป็นหนังคนละแนวเลย แล้วพี่โอทำแบบสำรวจออกมาเนี่ยกัปตันอเมริกามี มีคะแนนโหวตสูงถึงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องสาปอสรพิษไม่มีใครโหวตให้เรื่องนี้เลย แสดงว่าเด็กๆรุ่นใหม่นี้ไม่รู้จักกันเลยนะครับ จะบอกว่าเนี่ยคือหนังที่ดังมากในอดีตเป็นหนังวัยรุ่น rom-com romantic comedy ที่หลายๆคนหนุ่มสาวยุคก่อนชอบกันมากๆ เป็นหนังน่ารักตลกทะลึ่งเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้าของบริดเจ็ตโจนส์กับหนุ่มหล่อฮิวแกรนต์นะครับฮิวแกรนต์ซึ่งเป็นดารานี่เล่น Notting Hill กับจูเลียโรเบิร์ตเล่น Love Actually แล้วก็โคลินเฟิร์สนี่พระเอกระดับออสการ์เรเน่ซิลเวเกอร์ก็ออสการ์เหมือนกันแต่เพิ่งได้ออสการ์จากเรื่องจูดี้นะครับที่พี่โอทำนายตอนที่ดูจูดี้แสดงเป็นจูดี้การแลนด์นะตอนตอนนั้นเธอแสดงได้ดีมากจนพี่โอรู้สึกว่า เธอคู่ควรกับออสการ์ถึงขั้นพี่โอบอกว่านี่คือคนที่จะได้ออสการ์แล้วก็ได้จริงๆ อันนั้นเป็นการทำนายครั้งเดียวของพี่โอที่ถูกต้องตรงเป๊ะนะครับ แล้วก็ ปีเดียวกับอะไรนะฟิวาควีนฟีนิกซ์ใช่ไหมปีนั้นพี่โอทายถูกสองคน มาเรื่องนี้บริดเจ็ตโจนเรียกว่าเป็นคนละคนที่จริงเธอเล่นเรื่องนี้มาก่อนตั้งแต่ปี สองพันเอ็ด แล้ว เป็นคนละคนกับจูดี้ชัดเจนที่สุด อันนี้มาเป็นตัวที่เหมือนเปรียบเป็นเรเน่เองนะครับ ถ้าใครได้ดู สาม เรื่องที่แล้ว คุณผู้ชมที่ได้ชม สาม เรื่องที่แล้วเนี่ย แล้วอินกับเรื่องนี้ผูกพันกับเรื่องนี้น่าจะต้องมีอายุเกิน สี่สิบ แล้ว เพราะว่าภาคแรกมาในปี สองพันเอ็ด ภาค สอง ในปี สองพันสี่ แล้วก็ทิ้งช่วงห่าง สิบสอง ปีนะครับ ภาค สาม Bridget Jones Baby ในปี สองพันสิบหก ภาค สอง ชื่อ Age of Reason นะครับ แล้วก็แต่ละภาคแต่ละตอนเนี่ยก็เป็นเรื่องของความรักวุ่นวายบริดเจ็ตโจนส์เป็นผู้หญิงที่มั่นใจตัวเอง เป็นผู้หญิงที่เก่งอัจฉริยะเป็นโปรดิวเซอร์ทีวี แต่เธอมีความรู้สึกว่าชีวิตเธอไม่สมบูรณ์ขาดขาดขาดเกินเกินอะไรไปอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือเรื่องความรักและในแต่ละภาคแต่ละตอนเนี่ยทั้งสามภาคที่แล้วผู้กำกับเป็นผู้หญิงล้วนนะครับ อันนี้เป็นภาคแรกที่ผู้ชายกำกับ เธอคิดว่าเธอขาด จะบอกว่าคือเดิมทีเนี่ยเราเข้าใจว่ามันเป็นหนังตลกทะลึ่งใช่ไหมก็คิดว่าขาดผู้ชายมาตลอด แล้วหนังมันก็ออกมาแนวนั้นตลอดนะครับ ทั้งที่เป็นผู้หญิงกำกับนะ แต่เรื่องสื่อออกมาแบบนั้น ซึ่งถ้าพี่โอพูดตามตรงพี่โอไม่ได้อินกับ Bridget Jones ทั้งสามภาคที่ว่าเท่าไหร่ แต่เป็นหนังที่ผู้หญิงชอบ เป็นหนังที่วัยรุ่นชอบ เพราะตัวพี่โอไม่ได้ไม่ได้ฝักใฝ่เรื่องเรื่องของความทะลึ่งเรื่องของกามอารมณ์เหมือนอย่างบริดเจ็ตโจนส์แต่พอมาดูภาคนี้เนี่ยรสชาติบรรยากาศมันผิดกัน ตอนแรกพี่โอเข้าใจว่านี่คือการต่อยอดความสำเร็จดั้งเดิม เพราะอันเนี้ยทิ้งห่างจากภาคที่แล้ว เก้า ปีนะครับ แล้วก็กล่าวถึงโคลินเฟิร์สตอนนี้ตัวอย่างเราก็คงเห็นแล้วว่าโคลินเฟิร์สเป็นวิญญาณมาแค่คู่กับบริดเจ็ทโจนแต่เขามาแสดงจริงนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาวิญญาณมาแสดงนะ แล้วก็ฮิวแกรนต์ก็กลับมา มีแพทริกเดมซี่ที่เป็นผู้ชายที่เคยมีความสัมพันธ์กับบริดเจ็ทโจนเก่า ไม่ได้กลับมาอยู่คนเดียว แล้วภาคนี้มีตัวละครเพิ่มมา สอง ตัวที่ชัดเจนก็คือชีวิเทล อ่านชื่อไม่ค่อยออกเลยนะครับ ชีวิเทลอีจิโฟ คนนี้คือมอดอจากเรื่อง Doctor Strange นะครับ เล่น Doctor Strange ทั้งสองภาค แล้วก็ ลีโอ วูดดอลคนนี้พี่โอไม่มั่นใจแต่ว่ามีเสน่ห์มาก และชื่อเรื่อง Mad About a Boy เนี่ย ถ้าเราได้ดูตัวอย่างแล้วก็เข้าใจว่าหนังมันก็ไม่พ้นหนังตลกทะลึ่งอีกแล้วที่บริดเจ็ทโจนลุ่มหลงในกามอารมณ์ฝักใฝ่ใน การกามโลกีว่าจะต้องมีความรักมีความโรแมนติกกับผู้ชายคนนี้ให้ได้ทั้งทั้งที่ในเรื่องก็แสดงให้เห็นว่าเธอ สามีเธอเสียไปแล้ว แล้วเธอก็มีลูกที่น่ารักสองคนนะครับ เนี่ยพี่โอเกิดอารมณ์ต่อต้านตั้งแต่แรกแล้ว ทั้งทั้งที่คือสามภาคแรกพี่โอไม่ชอบเท่าไหร่ แต่ก็ชอบชอบประมาณหกเต็มสิบ เจ็ดเต็มสิบเนี่ย ภาคนี้พี่โอก็คิดว่าไม่น่าจะชอบเหมือนเดิม พี่โอพอติดภารกิจพี่โอก็เลยไม่ได้สนใจรอบสื่อแล้วก็กะว่ามาใช้ M Plus ดูก็คงไม่อะไรเท่าไหร่ แล้วเป็นหนังที่กล้าเข้ามาชนกับกัปตันอเมริกา อีกเรื่องสาปอสรพิษนั้นนอกสายตาแต่ว่ายังมีคะแนนโหวตสูงกว่าเรื่องนี้เลยนะครับ พอมาดูเข้าจริงแล้วไม่ได้เลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่โอจะต้องรีบทำคลิปรีวิวทันที เพราะว่าอยากกระตุ้นให้คุณผู้ชมมาชม เพราะในขณะที่พี่โอดูเนี่ยพี่โอมีความรู้สึกว่าอินมันทุกมุก ไม่ว่าจะเป็นมุกตลก มุกทะลึ่งที่พี่โอเคยรังเกียจ แต่ว่ามุกเรื่องเรื่องนี้มันออกในแนวน่ารักอ่ะมันไม่ได้ออกแนวน่าเกลียดหรืออุบาทปัดสีแต่อย่างใด มันออกแนวโรแมนติก นุ่มนวลละมุนละไม เหมาะกับคนที่มีครอบครัวแล้ว มีวุฒิภาวะแล้วนะครับ แล้วก็เนื่องจากบริดเจ็ทโจนมีลูกที่น่ารักสองคนแล้วพี่โอก็อยากรู้ว่าเรื่องมันจะดำเนินไปต่อไปยังไง เมื่อว่ามีเด็กสองคนนี้มาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นผู้ชายของเธอเนี่ยมันจะอัปเจิดประเจ้อมันจะเป็นตลกโรแมนติก ทะลึ่งแบบแต่ก่อนก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีเด็กอยู่ ให้เห็นนะครับ แล้วไอ้ Mad About a Boy the Boy เนี่ยมันหมายถึงคนนี้ แล้วคนนี้มายังไง มาจากไหน นี่เป็นสิ่งที่หนังจะพาเราไปเรื่อยๆ หนังยาวสองชั่วโมงสี่นาที ดูเต็มอิ่มตลอด แล้วเราก็รู้ว่าหนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ต่อยอดจากความสำเร็จเดิมนะครับ พี่โอคิดว่านี่คือหนังที่สรุปทุกอย่างคือสมกับเป็นภาคสุดท้ายจริงๆ ตอนแรกก็ก็เข้าใจว่าโฆษณาโอ้หนังภาคสุดท้ายก็คงคิดว่าคงได้แค่นี้ละมั้ง เดี๋ยวถ้าประสบความสำเร็จก็อาจจะต่ออีกสักภาคสองภาค เป็นหนังไม่รู้จบไป แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยมัน มันจบจริงๆมันเอาตัวละครเก่าๆเอาเรื่องราวเก่าๆเอาชีวิตเก่าๆมาพัฒนาให้เหมือนกับว่านี่เป็นหนัง coming of age สำหรับผู้ใหญ่ทุกคนในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นตัว Bridget Jones ตัว Hugh Grant เองนะครับแต่สำหรับเรื่องนี้โคลินเฟิร์สในเรื่องเขากำหนดให้เสียชีวิตไปแล้วดังนั้นจึงมีผู้ชายคนใหม่ได้แล้ว Bridget Jones ก็มีลูกที่น่ารักสองคน แล้วเด็กสองคนจะเอาไปไว้ไหนถ้า Bridget Jones หลงหนุ่มหนักมากหัวปักหัวปำขนาดนั้น คือสรุปพี่โอก็ขอ spoil ตอนท้ายนิดหนึ่งว่าดูจบแล้วมันไม่ใช่แค่หนังตลกทะลึ่งน่ารักตลกโรแมนติก ธรรมดามันเป็นหนังครอบครัวสำหรับพี่โอนะคือในดูใน ไอ เอ็ม ดี บี เขาก็ไม่ได้ให้เป็นหนังครอบครัวหรอก แล้วพี่โอตีความไปเองคิดเองว่านี่คือหนังครอบครัวแล้วไม่ใช่ครอบครัวแค่เธอกับลูกสองคนมันเป็นหนังครอบครัวขนาดใหญ่เพราะคนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องมาตัวละครอื่นๆเนี่ยตามรายชื่อเนี้ยในอดีตที่ผ่านมาทั้งหมดหรือว่าที่ร่วมแสดงทั้งหมดมันคือครอบครัว Bridget Jones ขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่ที่ที่ทำงานพี่พี่เลี้ยงเด็กคน พี่เลี้ยงเด็กรวมฮิวแกรนต์ด้วยนะนี่เขาแต่ก่อนเขาก็เป็นคู่กันนะครับมาถึงตอนนี้เขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันถึงขนาดเลี้ยงเด็กให้กันได้ ก็ มันเป็นหนังครอบครัวขนาดใหญ่แล้วก็เป็นหนัง coming of age และสำหรับผู้ใหญ่ด้วยนะครับพี่โอให้เรื่องนี้ได้เต็มที่เลย ที่ผ่านมาใน ไอ เอ็ม ดี บี เรื่องที่แล้วเรื่องภาคแรกคะแนนสูงสุดอยู่ที่ หกจุดแปด เต็มสิบโดยเฉลี่ยนะครับภาคสองปี สองพันสี่ ได้ หกจุดศูนย์ เต็มสิบ ภาคสามปี สองพันสิบหก ได้ หกจุดสี่ หกจุดแปด หกจุดศูนย์ หกจุดสี่ ภาคนี้ได้ถึง เจ็ดจุดหนึ่ง เต็มสิบ ขนาดใน ไอ เอ็ม ดี บี ซึ่งภาคสุดท้ายมันน่าจะแย่กว่าทุกภาคเพราะว่าใครๆก็มองว่ากินบุญความสำเร็จดั้งเดิมไม่น่าจะมีอะไรใหม่ปรากฏว่าทุกอย่างในเรื่องนี้ ดีไปหมดครับสรุปได้ดีมากๆแล้วก็ให้ข้อคิดที่ดีมาก ไม่ใช่หนังตลกทะลึ่งธรรมดาเป็นหนังครอบครัว ที่ สุดยอดจริงๆพี่โอให้เรื่องนี้เก้าเต็มสิบครับก็ แต่ว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องย้อนกลับไปดู Bridget Jones สามภาคที่แล้วนะเพราะว่าพี่โอก็ยังคงรู้สึกสามภาคที่แล้วเหมือนเดิมว่าเป็นหนังตลกวัยรุ่นธรรมดาเรื่องนี้เป็นนิยายไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขียนไดอารี่เป็นประจำพอหลังจากผู้ชายคนนี้เสียชีวิตเมื่อสี่ปีที่แล้วเธอก็เลิกเขียนไดอารี่จนได้มาเจอกับผู้ชายสองคนนี้ ก็มา move on เริ่มต้นใหม่แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นครับก็เป็นหนังที่ทำขึ้นเพื่อ สร้างขึ้นแล้วก็มี ความจงใจที่จะเข้าฉายต้อนรับวาเลนไทน์ปีนี้นะครับที่อเมริกาวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์สำหรับบ้านเราเข้าตั้งแต่วันพุธที่ สิบสอง บ้านเราต้อนรับวันมาฆบูชานะครับก็เป็นหนังที่ นอกจากเหมาะกับวาเลนไทน์แล้วก็เหมาะกับมาฆบูชาด้วยเพราะว่าสั่งสอนเราให้รู้ซึ้งว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญในชีวิต ผู้ชายคนนี้สอนเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ ก็พยายามบอกว่าโลกนี้คือทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลหมด แต่บริดเจ็ทโจนและลูกเชื่อว่ามันมี มีเวทมนต์ มีสิ่งมหัศจรรย์ มีสิ่งที่เหนือธรรมชาติ มีเรื่องของจิตวิญญาณปนอยู่ด้วย ใครจะผิดใครจะถูก อันนี้เป็นเรื่องที่ในเรื่องนี้ ปรับความเข้าใจกันได้สนุกมาก พี่โอ ปลื้มแล้วปลื้มอีกแล้ว <laughs> อยากอยากดูรอบสองขึ้นมาทันทีนะครับ คงต้องมีโอกาสซ้ำแน่นอนวันคลิปนี้ไม่อยากจะเปิดเผย ไม่อยากจะสปอยอะไรมาก แต่ ขอบอกเลยว่าจบดี แล้วไม่ใช่แค่ดารา ห้าคนนี้หรือ ทีมดาราเก่าๆที่แสดงดีเท่านั้นนะครับ ดาราใหม่ๆ รวมทั้งลูกสองคนน้องเอ่อบิลลี่กับเมเปิล สองคนนี้ก็น่ารักมากๆ แล้วก็สมควรที่จะ เป็น The Boy ที่ว่าไม่ใช่คนนี้นะครับ อันนี้สปอยขั้นสุดท้ายแล้ว งั้นพี่โอแค่นี้แล้วกัน ถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยหลุดสปอยไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าหลุดเพื่ออยากจะให้คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้จริงๆพี่โอรู้ว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนมองข้ามเพราะว่าคะแนนโหวตไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรีบมาดูก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ดู แต่สำหรับพี่โอถ้ามีโอกาสดูรอบสองพี่โอซ้ำแน่นอนครับ เก้าเต็มสิบไม่รู้หักอะไรอ่ะ หัก หักที่ตัวเราเองมั้ง <laughs> หักที่ตัวเราเองเพราะว่าถ้าเราเป็นแฟน Bridget Jones มาตั้งแต่สามภาคที่แล้วเนี่ยเราก็น่าจะเต็มอิ่มกว่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ